มีนิสัยไม่ดี 3 อย่างที่ควรทิ้งทันทีที่คุณเคลลี่ชเวเล่าไว้ในรวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึกหรือว่า Wealth Thinking ซึ่งคุณเคลลี่ชเวเขาเป็นนักธุรกิจชาวเกาหลีที่ก้าวจากจุดต่ำสุดของชีวิตไปเป็นคนรวยระดับ 0.1% ของอังกฤษ ฉะนั้นนิสัย 3 อย่างมีอะไรกันบ้างไปฟังกันครับ DailySecret สวัสดีครับ ครับผมตั้งใจเล่าเรื่องที่คุณเคลลี่ชเวเขาเขียนเอาไว้ในรวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึกหรือว่า Wealth Thinking เอาไว้หลังจากที่อ่านจบเล่มเล่มนี้ แต่ทันทีที่ผมอ่านมาถึงบทนี้พลันก็นึกขึ้นได้ว่าสิ่ง3สิ่งนี้หรือว่านิสัยไม่ดี3อย่างเนี่ยจะต้องเอามาเล่าให้ฟังก่อนเลยทีเดียว มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาตระหนักได้ระหว่างที่เผชิญกับความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าในชีวิตในระหว่างที่เขาใช้ชีวิตในปารีสและเขาก็ตระหนักว่าการกังวลว่าจะไม่ได้ทำอะไรมีประโยชน์มากกว่าการกังวลว่าจะต้องทำอะไร ดังนั้นเมื่อมองกลับไปดูชีวิตเขาก็พบว่าสิ่งที่แย่ๆ3อย่างที่จะต้องเลิกทำในทันที แล้ว3อย่างนี้คืออะไรไปฟังกันครับอย่างที่หนึ่งก็คือการทิ้งนิสัยการดื่มเหล้าที่ทำให้สติกระเจิดกระเจิง ซึ่งเขาบอกว่าที่จริงการดื่มเหล้าเนี่ยหลายๆคนใช้มันเป็นสิ่งล่อในการสร้าง connection แต่เขากลับมองว่าหลังจากที่เขาได้ใช้ชีวิตมาส่วนหนึ่ง เขาเสียดายเวลาในการสังสรรค์ในวงเหล้าที่ถูกเหล้าแย่งไป ซึ่งถ้าสมมติว่าการดื่มเหล้าครั้งหนึ่งใช้เวลา2ชั่วโมง แล้ว1สัปดาห์เนี่ยเราใช้เวลาสัก3วันในการดื่มเหล้า นั่นหมายถึงว่า1สัปดาห์เนี่ยเราสูญเสียเวลาไป6ชั่วโมง แทนที่จะเอาเวลาเหล่านั้นไปพยายามค้นหาสิ่งที่เกิดประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง เราก็ต้องเสียเวลาไปกับเหล้า และบางครั้งสิ่งที่พบเจอเมื่อหลังจากพักฟื้นจากการดื่มเหล้าแล้ว เราอาจจะถามว่าทำไมชีวิตถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าการดื่มเนี่ยหลังจากที่เราดื่มแก้วแรกมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่ดื่มแก้วที่2ดังนั้นมันก็จะเกิดกิจวัตรที่ไม่ดีอย่างนี้ ที่สำคัญคือเมื่อเลิกดื่มเหล้าแล้วสิ่งที่พิเศษที่สุดที่ได้พบก็คือว่า เรามีเวลากลับคืนมาและมีสติในการที่จะ มาจดจ่อในงานที่เป็นเป้าหมายสำคัญในชีวิตเราอย่างแจ่มแจ้งครับ และนิสัยที่2ที่เขาบอกว่าควรจะละทิ้งนั่นก็คือการเล่นสนุกที่กัดกร่อนชีวิตทีละเล็กละน้อยนั่นเอง คุณเคลลี่ชเวเล่าเอาไว้ว่าเขาชอบดูละครเมื่อมีเวลาว่าง แต่ปัญหาก็คือเมื่อเริ่มดูแล้วจะหยุดไม่ได้ หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมก็เหมือนกันนะครับ และเมื่อผ่านจุดจุดหนึ่งของชีวิตเขาหวนมานึกถึง แล้วก็มาครุ่นคำนึงว่าพวกที่ประสบความสำเร็จเขาใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพกันอย่างไร ก็พบว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนมากจะใช้เวลาในการอ่านหนังสือ และก็ใช้เวลาว่างของตัวเองอย่างพิถีพิถันมากกว่าการเล่นสนุก ดังนั้นการจัดการตัวเองคือพื้นฐานไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง และพื้นฐานของการจัดการตัวเองคือการใช้เวลาในการพัฒนาตัวเองนั่นเองและมีสิ่งหนึ่งที่เขาแนะนำเอาไว้ต่อท้ายนั่นก็คือการอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียซึ่งหลายๆคนจะพยายามใช้โซเชียลมีเดียเพื่อความเพลิดเพลิน นั่นไม่ใช่สิ่งผิดครับ แต่การใช้โซเชียลมีเดียจะทำให้เราเริ่มจะติดเหมือนกับที่เราติดเกม หากการใช้โซเชียลมีเดียนั้นเป็นไปเพื่อธุรกิจและก่อเกิดการพัฒนาตนเอง สิ่งเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาเลย แต่บางทีการที่เราใช้เวลาเลื่อยเปื่อยกับโลกของโซเชียลมีเดียไปกับความเพลิดเพลิน สิ่งนั้นจะทำให้เราเกิดกิจวัตรที่ไม่ดี แล้วก็สูญเสียเวลาไปกับการพัฒนาตนเอง ลองดูนะครับ และสิ่งที่ 3 ก็คือเรื่องของการไปปาร์ตี้ เขาบอกว่าการทิ้งปาร์ตี้ที่ปล้นเวลาของชีวิตนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่เขาให้ข้อสังเกตก็คือว่าชาวเกาหลีและชาวยุโรปเขาชอบการปาร์ตี้แล้วก็พบปะสังสรรค์ไม่ต่างกัน แล้วก็พบว่าหัวใจของการปาร์ตี้ที่แท้จริงจริงๆคือการสร้าง connection นั่นเอง แต่ทีนี้มันก็มีโจทย์ที่คนในแวดวงธุรกิจที่ถามเขาอยู่เหมือนกันว่าถ้าคุณไม่ไปปาร์ตี้แล้วคุณจัดการกับ connection ของเพื่อนในแวดวงธุรกิจยังไงคำตอบง่ายนิดเดียวก็คือเขาไม่จัดการ เหตุผลของเขาก็คือความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นได้จากการจัดการ สมมุติว่าเรามีเพื่อนคนหนึ่งและเราคบเพื่อนคนหนึ่ง สิ่งที่ทำให้เราอยากคบกัน แล้วก็สานเยื่อใยที่ดีต่อกัน ไม่ใช่ผลประโยชน์ หรือว่าไม่ใช่ connection ที่เกิดจากการไปปาร์ตี้ แล้วก็ร่วมพูดคุยเพียงแต่อย่างเดียว ดังนั้นเขาจึงมองว่าการไปปาร์ตี้เนี่ยถ้าคนที่มาปาร์ตี้ก็ต่างมองหาผลประโยชน์จากคนที่ร่วมในแวดวงปาร์ตี้ด้วยกัน ความสัมพันธ์จะเกิดจากปาร์ตี้ที่ฉาบฉวยไม่ได้เลยทีเดียว ดังนั้นการพัฒนา connection สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือควรจะเกิดจากหลักของความเข้าใจและความจริงใจที่แท้จริงต่อกันนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆปาร์ตี้จะเป็นปาร์ตี้ที่ไม่มีความหมายเลยเสียทีเดียวนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันเขาจึงบอกว่าหากต้องการมีความสุขอันดับแรกเลยที่จะต้องเลิกนิสัยที่กัดกร่อนชีวิตของเราก็คือเลิกนิสัย3อย่างที่ไม่ดีออกไปเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราควรใช้เวลาไปกับการเติบโตแล้วก็พัฒนาตนเองอย่างแท้จริง เพราะการเติบโตจะทำให้เรามีความสุขเหมือนได้ดอกเบี้ยทบต้นทบดอกนั่นเอง ถ้าสมมติว่าการเติบโตของเราเราเติบโตวันละ 1% ดังนั้นเมื่อผ่านไป100วันเราก็จะสามารถเติบโตได้ 100% เลยทีเดียว และการเติบโตที่ไม่มีวันหยุดนิ่งจากวันนี้ 5 ปีเป็นต้นไป ถ้าสมมติว่าเราพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน อีก 5 ปีข้างหน้าเรายืนมองกลับมาในจุดเริ่มต้นของเราในวันนี้ เราจะพบว่าชีวิตของเราแตกต่างจากวันที่เราเริ่มต้น นั่นคือสิ่งที่เขาบอกเล่าไว้ในนิสัย 3 อย่างที่ควรทิ้งออกไปเสียของคุณเคลลี่ชเวที่บอกไว้ใน Wealth Thinking หรือว่ารวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึกสำหรับวันนี้ DailySecret ขอบคุณครับ